สวัสดีครับ ผมชื่อนายพิรณัฐ พิมลพรพัฒน์ ห้องปนสเลขที่ 14 ครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Suphamit Roengkasetkit ห้องปนสเลขที่ 18 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวรัชนียากรคำเมือง ห้องปนสเลขที่ 20 นะคะ วันนี้กลุ่มเราจะมา present เรื่องการแบ่งแยกราคาขายค่ะ การแบ่งแยกราคาขายนะคะ คือวิธีการแข่งขันที่ใช้โดยธุรกิจที่มีขนาดใหญ่ มีความพยายามที่จะสร้างผลกำไรจากความแตกต่างด้านอุปสงค์และอุปทานจากผู้บริโภค โดยการแบ่งแยกราคาขายนะคะ จะเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ในการกำหนดราคาขาย เพื่อให้องค์กรหรือบริษัทได้รับกำไรสูงสุดตามที่ควรจะเป็นค่ะ การแบ่งแยกราคาขายจะเกิดขึ้นจากการขายบริการเดียวกัน หรือสินค้าเดียวกันในราคาต่างกัน โดยความแตกต่างนี้ไม่ได้มาจากต้นทุนค่ะ แต่มาจากการความยืดหยุ่นของความต้องการในการที่จะซื้อต่างกันค่ะ เช่น การลดราคาสินค้าบางอย่างให้กับผู้มีรายได้น้อย การที่ร้านอาหารลดราคาให้กับลูกค้าประจำ หรือเมื่อสั่งซื้อสินค้าจำนวนมาก ก็จะได้ส่วนลดหรือราคาขายถูกกว่าราคาการซื้อสินค้าน้อยชิ้น การกำหนดราคาสำหรับตัวแทนจำหน่าย ในราคาที่ถูกกว่าสำหรับลูกค้าทั่วไป ลักษณะของการแบ่งแยกราคาขายนะคะ โดยทั่วไปสินค้าหรือบริการที่สามารถแบ่งแยกราคาขาย และกลยุทธ์การตั้งราคาต่างกันได้ จะมีองค์ประกอบของตลาดดังนี้ ข้อ 1 นะคะ ตลาดต้องเป็นตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ค่ะ ข้อ 2 ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาสินค้าจะต้องแตกต่างกันสำหรับสินค้าค่ะ ข้อ 3 ผู้ผลิตต้องสามารถแบ่งตลาดได้ชัดเจน กล่าวคือโอกาสนำมาขายต่อจากตลาดที่มีราคาถูก ไปให้ตลาดที่มีราคาแพงทำได้ยากค่ะ สาเหตุและวัตถุประสงค์ของการแบ่งแยกราคาขายนะคะ ข้อ 1 ผู้ขายมีอำนาจในการกำหนดราคาเนื่องจากทำให้ได้กำไรเพิ่มขึ้น ข้อ 2 ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ในตลาดมีความแตกต่างกัน ข้อ 3 เพื่อให้ผู้ผลิตได้กำไรสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ข้อ 4 เพื่อให้เกินการขายสินค้าได้มากที่สุด ปัจจัยที่มีผลต่อการแบ่งแยกราคาขายนะคะ ข้อ 1 การกำหนดราคาขายโดยคำนึงถึงต้นทุนการผลิตต้นทุนและทางการตลาด ข้อ 2 การกำหนดราคาโดยคำนึงถึงบทบาทราคา ข้อ 3 การกำหนดราคาโดยคำนึงถึงลักษณะประเภทสินค้าที่ขาย ข้อ 4 การกำหนดราคาโดยคำนึงถึงภาวะเศรษฐกิจ ข้อ 5 การกำหนดราคาโดยคำนึงถึงลักษณะและราคาสินค้าของคู่แข่ง ข้อ 6 การกำหนดราคาโดยคำนึงถึงเป้าหมายของธุรกิจ ข้อ 7 การกำหนดราคาโดยคำนึงถึงความยืดหยุ่นของอุปสงค์ค่ะ ประเภทของการแบ่งแยกราคาขายนะคะ ข้อ 1 การแบ่งแยกราคาขายลำดับที่ 1 First Degree Price Discrimination ข้อ 2 การแบ่งแยกราคาขายลำดับ 2 Second Degree Price Discrimination ข้อ 3 การแบ่งแยกราคาขายลำดับที่ 3 Third Degree Price Discrimination ค่ะ
การแบ่งแยกราคาขายลำดับที่หนึ่ง เป็นลักษณะของการแบ่งแยกราคาขายแบบสมบูรณ์ คือผู้ขายต้องทราบความต้องการของผู้บริโภค และจะพยายามคิดราคาที่สูงที่สุดเท่าที่ผู้บริโภคจะจ่ายได้ครับ เพื่อทำให้ผู้บริโภคพอใจที่จะซื้อสินค้านั้นในราคาสูงที่สุดที่สามารถจ่ายได้ นั่นคือผู้ขายสามารถเก็บส่วนเกินของผู้บริโภคไปได้ทั้งหมด การแบ่งแยกราคาขายลำดับที่สอง เป็นการกำหนดราคาขายไว้ราคาหนึ่งสำหรับปริมาณขายจำนวนหนึ่ง และกำหนดราคาขายในระดับที่ต่างออกมา หรือระดับที่ต่ำลงสำหรับปริมาณการขายอีกจำนวนหนึ่งถัดไปครับ ซึ่งวิธีการนี้จะทำให้หน่วยธุรกิจสามารถดึงเอาส่วนเกินของผู้บริโภคไปได้เพียงส่วนหนึ่งครับ ไม่ทั้งหมด แบ่งแยกราคาขายลำดับที่สาม เป็นการแบ่งแยกราคาระหว่างตลาดที่ต่างกันหรือกลุ่มผู้บริโภคที่ต่างกัน ผู้ขายจึงกำหนดราคาที่ต่างกันเพื่อเพิ่มกำไร ในการขายราคาที่ต่างกัน โดยผู้ขายจะกำหนดราคาสินค้าสูงกว่าในตลาด ที่มีความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาน้อย และจะกำหนดราคาสินค้าที่ต่ำกว่าตลาดที่มีความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคามาก เงื่อนไขที่ทำให้การแบ่งแยกราคาขายประสบความสำเร็จ 1. ต้องมีการแบ่งแยกราคาตลาดที่กำหนดราคาสินค้าออกจากกัน และป้องกันไม่ให้เกิดการนำสินค้าจากแหล่งที่มีการกำหนดราคาสินค้าต่ำกว่า มาขายในแหล่งที่ มีการกำหนดราคาสินค้าสูงได้ และต้องสามารถแบ่งแยกผู้ซื้อหรือกลุ่มผู้ซื้อไม่ให้ซื้อในราคาเดียวกันได้ 2. ตลาดที่จะมีการแบ่งแยกต้องมีความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาสินค้าที่แตกต่างกัน การแบ่งแยกตลาดออกจากกันหรือป้องกันไม่ให้เกิดการค้ากำไรจากความแตกต่างของราคานั้น ต้องทำให้ได้ครับ 3. ต้องเป็นตลาดที่ไม่มีการแข่งขันกับคู่แข่ง ไม่มีการตั้งราคาจากคู่แข่ง เช่นตลาดที่มีลักษณะเป็นตลาดผูกขาดหรือตลาดผู้ค้าน้อยราย ปัญหาของการศึกษา การแบ่งแยกราคาขายครับ ปัญหาคือเมื่อผลิตภัณฑ์สองชนิดถือว่าเป็นชนิดเดียวกัน เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจสามารถทดแทนกันได้อย่างสมบูรณ์ โดยจะเกิดคำถามว่า คนหนึ่งสามารถบริโภคผลิตภัณฑ์ได้ทั้งสองแบบพร้อมๆกันหรือไม่ เช่นผู้บริโภคไม่สามารถเลือกซื้อที่นั่งชั้นประหยัดพร้อมๆกับที่นั่งชั้นหนึ่งได้ หรือผู้ที่ซื้อหนังสือจะซื้อหนังสือปกแข็งไม่ก็ปกอ่อนอย่างใดอย่างหนึ่ง จะไม่ซื้อทั้งสองอย่างครับ
แนวทางการกำหนดราคา คือการตั้งราคาขายสินค้าในทางปฏิบัติ มีหลากหลายวิธี เช่น 1 นะครับผม การแบ่งแยกราคาขาย คือการตั้งราคาสินค้าชนิดเดียวกันให้มีราคาต่างกันตามจำนวนสินค้านะครับ 2 นะครับผม การตั้งราคาขายโดยใช้ต้นทุนเป็นพื้นฐาน เป็นการบวกเพิ่มต้นทุนเข้าไปในราคาขายสินค้านะครับ 3 นะครับ การตั้งราคาสินค้าของหน่วยธุรกิจที่ผลิตสินค้าหลายอย่างนะครับผม คือการตั้งราคาขายสินค้าที่มีความสัมพันธ์ทางด้านความต้องการของผู้บริโภคนะครับ 4 นะครับผม การตั้งราคาขายตามประเพณีนิยมนะครับ เป็นการตั้งราคาสินค้าและบริการประเภทที่เคยขายในราคานี้มาเป็นเวลานานนะครับผมจนเป็นธรรมเนียมแล้วนะครับ แนวทางที่ 5 นะครับ การตั้งราคาเพื่อสร้างค่านิยมนะครับ เป็นการตั้งราคาที่สูงกว่าท้องตลาดทั่วไปมากนะครับ เพื่อสร้างภาพพจน์ให้แก่สินค้าและบริการของเรานะครับ 6 นะครับ การตั้งราคาสำหรับสินค้าใหม่ที่เพิ่งส่งออกสู่ตลาดนะครับ จุดประสงค์เพื่อดึงดูดให้ผู้บริโภคสนใจซื้อ จนเป็นที่ยอมรับในท้องตลาดเป็นวงกว้างครับ 7 นะครับ การตั้งราคาโอนนะครับ เป็นการตั้งราคาสินค้าขั้นกลางของหน่วยผลิตหนึ่งนะครับ ที่จะถูกโอนไปทำผลิตขั้นต่อไปนะครับ แบบฝึกหัดหรือคำถามนะครับ ข้อ 1 นะครับผม เมื่อมีสินค้าหรือบริการที่คิดค้นมาใหม่ได้ไม่นานนะครับ เราควรใช้การกำหนดราคาแบบใด เพื่อให้สินค้าหรือบริการของเราติดตลาดและเพราะเหตุใด ข้อ 2 นะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อการแบ่งแยกราคามีปัจจัยใดบ้าง และควรใช้ปัจจัยใดเมื่อมีคู่แข่งที่มีลักษณะสินค้าคล้ายเรา ข้อ 3 นะครับ การแบ่งแยกราคามีผลดีอย่างไร ข้อ 4 นะครับ การแบ่งแยกราคาแบบ Third Degree Price Discrimination มีผลเสียอย่างไรและควรแก้ปัญหาอย่างไร ข้อ 5 นะครับ เมื่อเจอคู่แข่งที่ผูกขาดราคาสินค้าหรือบริการที่มีราคาสูงกว่าเรา แต่มีประสิทธิภาพเข้ากับของเรา เราควรมีการปรับเปลี่ยนราคาหรือรับมืออย่างไรเพื่อให้ประสบความสำเร็จครับ และนี่คือเฉลยและคำตอบของแบบฝึกหัดและคำถามของเรานะครับ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ